เอาลุย
มังเลย
โอ้ยตัวนั้นแล้วขาแข็งเนาะ
ขาแข็งนี่
มึงแน่พี่น้อง ขาเพิ่นสาบลาบอยู่
ตัวอีกแล้ว
อืมกันจังตีมเป็นตาสะออนเด้อพี่น้อง
พี่ข้างพี่พอดีอยู่หกหก
อ๋อก็สวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง พอกันตั้งแต่เช้าๆอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดินทางหอดป่าตอนนี้ประมาณตีห้าตีห้าสามนาทีพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง มาหลุนความหมันกับยายเกดอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะพาพี่พาน้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้มาตามเห็ดหนาแหล่เนาะพ่อใหญ่เหลี่ยม
อ่ะ มาหลุนน้ำกันเมืองว่าสิได้สิหมานบ่พี่น้อง เมื่อวานนี่มันแต่เสาได้เมื่อวานนี่ อ๋อแสงกับท่านปันไดพี่น้องอ๋อช็อตแรกแหงมันพี่น้องเบิ่งแน่
อ๋อ เฮ้ย
ดีจังหนึ่งเพิ่นโดนแสงไฟเนาะ
แม่นขาเป็นขาวจ้ะ
อืม ขาขาวอาดลาดอยู่สิแนมหาง่ายพี่น้องนะ อุ้ยดอกเดียวแต่ว่างามแห้งพุ่น
อืม ขลุ่นนี่มาเร็วได้นี่
อืม
คนแม่นเบิดก็บ่เอาตัวนั้นก่อน
เฮ้ย ส่องไฟมาขาเป็นขาวๆอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ ตาสะอ่อนแห้ง
เอ้า
เอาลุย
เพิ่นขามมาเอาเอาบังบ่
เอาเลย
เนาะจังน้อยก็แกงดอกพี่น้อง
นี่พี่น้องในเงาใหม่
เมื่อย
จูมงามขนาด
เป็นบ่ได้บ่ คอมันคือเอียง
ตัวนี้จูมขึ้นไหม
อืม
มาแต่เสาก็ดีจังสิละพี่น้อง ได้เก็บก่อนเพิ่น
อืม
อย่างแถวเลย
ผมมาหอดกระมานเลยเนาะ
นะเพิ่นเกิดอยู่ฟังหวยเด้อพี่น้องเสียงน้ำไหลอยู่นะ เฮ้ยสองดอกนี่ อาดลาดอยู่
อุ้ยสาม
นั่นเด้สามบนตัวนั้น นะอีกจูมหนึ่ง
อืม
นะนี่พี่น้อง มาแต่สอบพอแต่ดอกงามๆ
พี่เป็นไงทางเด็กขาเป็นขาวๆอยู่พี่
แต่ละ
พี่
มีแต่จุ่มงามๆพี่น้องมึงเนี่ย เขาท่าอยู่พี่เอาดอกใหญ่ก่อน
โอ้อยู่
พี่ จุ่มกำลังงามๆ
พี่ซ้ายมาเลย
ตัวนี้ก็แม่นได้นี่
อุ้ยแมน
อืม
เดี๋ยวผมหันไม่บังข่อยบ่เห็น พี่จ้ะจูมเพิ่น
อืมมีแต่จุ่มงามๆพี่น้องนี่ สองจุ่ม
ตุหมกติมีอยู่
อืม อีกดอกนึงกำลังบานงะ
คือเนาะ
เกิดขึ้นไปถึงโพนบ่
แม่นทั้งตูมหนึ่งทั้งโพด
จุ่มนึง เกิดยายไปทั่วพี่น้อง แม่นบ่เห็นแต่ขาขาวๆขาวดินบ่
เห็ดขาวดี แม่นจ้ะ
งามแมงนอกคูนั่น
งาม
อยู่ผีดอกนึงเอาผีก้อนก็ได้ เกิดตามอมตะโลกกเปิดหาเอาพี่น้องมั้งเนี่ย พันอย่างที่กับพ่อเปิดอยู่งามแห้ง
งามไม่ลีเห็ดน่ะ
ขาตุปุอยู่
โอ้ยขาอ่อน โอ้
เกิดบ่เป็นกลุ่มเนาะ
แม่น
เกิดยาย
ที่กายกันฟองสิเป็นกลุ่มเลยเด้อ
อืม เกิดยายเก็บเหลื่อยเก็บบดเศร้าเดี๋ยวกระมานเอง ทั้งบานทั้งจูมเนาะ
แม่นจ้ะ คนออกไปเรื่อยๆนะ
เกิดยายย่างไปเรื่อยพ่อไปเรื่อยอยู่
แค่อยู่ดอกเวิ้งเดียวเนาะ
อืม จุ่มงามๆเลยตัวนี้ นี่เกดดอกนึง
เอ๊ะ
นี่เด้เนี่ยแม่นแต่ขาเพิ่น
สอง สองนี่
สองบ่
แน่นจ้ะ งาน
อืมอย่าวู้อย่างงาม อีกดอกนึง เป็นยมแบบนี้ของสิมานเร็ว
ง่ายๆกว่านี้จักหน่อย
อืม พอบ่ อ่ะมันจะเป็นเห็ดเกิดไปเรื่อยพี่น้อง
นี่จ้ะ
เกิดไปเรื่อย ก็สิได้เก็บไปเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ที่มีหลายรุ่นนั่นดอกหน่อยก็ยังมีอยู่หลังต่ำกำลังจูม อีกดอกนึง เอาลุย
มองเลย
โอ้ยตัวนั้นเลยขาแข็งเนาะ
ขาแข็งยังไง
มึงแน่พี่น้อง ขาเพิ่นสาบลาบอยู่
พออีกแล้ว
นี่กันจังสีเป็นตาสะออนเด้อพี่น้อง
พี่ข้างพี่เพนอยู่หกหก
เกิดหกจังสีละจังยัง
จะค่อยยั่งเนาะ
อืม เป็นกาเตี่ยแห่งตัวนี้ อีกดอกนึงพี่น้อง
พูดอีกดอกนึง
เกิดดีแห้ง
เป็นยังหลีคือยัง
หาตามอมตะโลกหกเอาพี่น้องอีกบานหนึ่ง
พี่จูมัน
มีทั้งจุ่มทั้งบานมีหลายรุ่นพี่น้องเฮ็ด
พี่อีก
ตัวนี้บานก่อนได้เลย
แม่น แค่แต่เพิ่นแข็งเนาะ
อืม เอาเพิ่งนกยูงยังเกิดเสยอยู่
มันดีล่ะ เห็นเราโงกก็เกิดแต่สิเกิดหน่อยเกิดหลาย
อีกดอกนึง บานจากตีละจังเห็นเร็ว
แมน
สองดอกพี่น้อง ขาพันเตี่ยแนมหายาก
ข้าเตี่ยอีหลีเนาะ
อืมขาเตี่ยเป็นน้ำหมอง หมองได้ใบตองหนาๆเป็นที่ขายาว
อืม
ตัวนี้เป็นก้อนแห้ง ตัวนี้เปิงขาวดอกแรกของมือ จุ่มหนึ่งพี่น้อง
สองสาม อืม
ตัวนั้นก็เอินจี
<laughs>
เป็นยมเลยพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลย อืม
เฮ้ยที่
เอานั่นดอกหนึ่ง
เอ้า
เอา
<laughs> ในตองเพนหนาเนาะ
อืม
จะแน่ไปแน่สอดพุ่นมั้ง
พูดพี่น้องพูดเอาเป็นยม
อืม
จักดอกสี่เนาะในนี้
สี่จ้ะ พูด เอาพี่
คนดอกเนาะ
เฮ้ยขึ้นบ่ได้
มามาพี่บาน ตัวนี้เพิงดำ อุ้ยสองดอกในยางงามเนาะ
เดี๋ยว จ้ะ
ตรงนี้พี่น้องกำลังบานงะงะ
อุ้ย
ตัวนี้เฮ็ดก้อนหน้าแหง ก้อนหน้าแหงพี่น้อง เกิดบ่หลายกิ่งคือก็นอนเฝ้า
แม่น
ได้บ่ดอกกัน
ได้
เบิ่งตัวพนอนเฝ้าพี่น้องเลย สองตัวบักใหญ่เลยบุญ ตัวนี้เป็นเห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เกิดเป็นโมคือกันเนาะเพิ่น
จ้าคุณ
เท่าแล้วก็มี
งามหูว่าเฮ็ดกอออกหุบนี่
สองดอก นกยูงนี่ก็เกิดเรื่อยๆเนาะ
เกิดเรื่อยๆ ปันเฮ็ดละโงกแล้ว
แดงน้ำหมากเนาะ
จ้า
แม่นบ่แดงหนาโอ้ดอกยางงาม
อันนี้ไง
อีกจุ่มหนึง อืมมาเสาบ่เห็นเนาะ
อืม สามผุนตัวที
สามสี่
ใส่
อันนี้นี่เหนียวนี่สามนี่นี่
โอ้บ่อยู่พี่
เป็นสี่
ฮะ
ฮะเฮ็ดปีนี้แปลกพี่น้องมีทั้งจุ่มทั้งบาน เกิดหลายเมื่อได้กันตรงนี่
นี่ แม่นเกิดไปเรื่อยๆ
อืม เห็ดที่โดนแทะบ่มันยังได้อยู่ดอกเดียว สองดอกเหลือดอกละเครื่อง
<laughs> เข้าโครงการเบิด
อืม ถ้าเกิดร้ายซะแท้ก็บ่ เห็ดทานนี่ก็เกิดปนหมู่ไปตลอดเอาหลดเนาะ
แม่น
ข้างในก็แม่นเนี่ยไต่คอนนี่คิดว่าเป็นเห็ดเหรอ อ๋อมันขาดนะนี่ก็เห็ดทานอีก
เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิต้มกินกับตำบักหุ่ง
เห็ดทานนี่มันก็เกิดไปเรื่อยๆคือกันเด้อพี่น้อง
หม่องละดอกสองดอก
อืมแต่ว่าบ่เป็นหมู่ก็น่าแห้ง ดอกนึงพี่น้องน่าแหละ สองจูมยางงาม เกิดน้ำกันกับเห็ดทานเลยเนาะ
ทานยังวะ
โอ้ยเห็ดทานกับพ่อเห็ดทานพี่น้อง เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่หลาย มีเป็นยมเป็นยม ออกที่ละดอกแต่มีแต่ดอกงามๆพี่น้องนะ
แหม่หมวงเนาะ
ตัวนั้นเฒ่าบ่นะ
บ่ได้อยู่
เฮ้ยดอกนี่เพลอเลย อีกจุ่มหนึ่ง ดอนตัวนี้มันแปลน ไผเขามากก็เห็นมันแนมหาง่าย ก็น่าแห้งหลีดีแห้งเนาะ
รู้ค่ะ
ดอกแรกของเหมือเฮ็ดกอ
โอ้ยยังกิน
อืม อ่ะเหมือนนี่แดดแจ่มแต่เสาเลย
นี่อีกยุ้มเนาะ
พออีกบ่
แม่นจ้ะ
ว่ามันเห็นนี่เห็นพุ่นบ่
บ่เลย
เห็นคนละหม่องมันนึกว่าเป็นเงาเลยตัวนี้
เอา พี่เอาพี่พ่อใหญ่ออกไปเลย
เอาเฮ้ย เห็นคนละหม่องกับยายเกด
เออ ข่อยเห็นดอกเดียว เอา
ปวกเริ่ม
เกิดจังไหนข่อยเกิดมาเป็นจุ่มกันเถอะ
อืม โอ้นเพนเน้นอยู่พุ่นเฮ็ดกอเนาะบัดนี้เนาะ เอาตามเมืองไม้เฮ็ดกอพี่น้องเริ่มเกินไม้อีกแล้ว
เกิดมาอีกแล้ว
ตามเมืองโฮมเฮ็ดกอบ่ผิดหวังมั่วแต่ตามเฮ็ดหน้าแหล่บ่งันแสดงเพิ่นสิขึ้นไม้อีกได้นี่
อืมเป็น
บางหันฝนตกเพิ่นยุบไปเนาะ
ยกไปมือหนึ่ง
เฮ็ดป่านี่แต่ละโซนออกบ่คือกันเด้อพี่น้อง
ต้นเห็ดกอต้นเห็ดลัง
อืม กันตามเฮ็ดกอก็พอแต่อ้อๆอุ้ย
เนี่ยค่อยปกไว้ก่อนพ่อไง
หลายดอกเนาะ
สอง
ดอกนึงหน้าแหล่
แน่มึงข่อยว่าว่ามันเห็ด
เพิ่นขึ้นบ่ได้
เออ
ออกบ่เป็นโมไข่แต่ว่าได้เก็บเรื่อยเนาะ
บ่ จ้า
ออกยาย ตัวนี้แดงน้ำหมากดอกงามๆ
กำลังโกบ
ตัวนี้หลังเขียว ไอ้หยังแถะดีแห้ง
ออกหน่อยโอ้ย
อืม
ปานนั้นก็ยังเก่งอยู่
ดอกเวอร์เวอร์หยังแถะ เอาเลือกเพิ่นดอกหนึ่งอยู่
งามตัวละเพิ่ง
เฮ้ยดอกยางง่าย ผู้เอาก่อนคือสิได้หลายแห้งเนาะ เบิ่งร่องรอยเคลียร์ต้นนี้นาแลดอกหนึ่ง
ปกติเป็นหมูใหญ่เลยนี่
อืม อุ้ยปกติเกิดหลายแต่ได้ดอนนี่ สองหรือสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดต้นพุด
เอาเคลียร์บ่ สรุปสี่เนาะ
สี่จ้ะ
สี่กับจีหนึ่ง
ออกไหม เห็ด
อืมกันเขาเจาเบาก่อนหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดก่อห่มนี่
แม่นจ้ะ เอาใครอยู่ดอกคนยังจงไว้ให้อยู่
อืม เขาบ่ได้จงใบตองโป๊ก <laughs> ก็เลยย่าง อืมมันหลายจุ่มอยู่เท่าไหร่ผมนี่
หกเนาะ
เอาจุ่มจีหนึ่ง มาในมืออื่นจะได้รุ่นเฮ็ดกอเด้อพี่น้องนี่เฮ็ดหลังซ้ำ ฮะขาดว่าเป็นฝนถอยๆพี่น้องมานี่ รุ่นน้ำกันฝนถอยเฮ็ดหยังสิเกิด ฮะสมควรแก่เวลาสิเดินทางกลับเด้อพี่น้อง สำหรับยอดใดยอดมันมื้อนี้บ่คือมื้อวานปานใดเนาะ
จ้า
มื้อวานนี่เต็มสองกระตาพี่น้องมื้อนี้หล่นไปกระตาหนึ่ง เดินทางกะตีห้าพี่น้องมื้อเช้านี่ฮอดป่าประมาณตีห้าสามนาที ส่วนมื้อวานนี่มาฮอดพี่ตีสี่กว่าๆพี่น้องแต่ว่ามื้อวานนี่เฮ็ดหลายกว่ามื้อนี้อยู่ มื้อนี้ก็ เฮ็ดก็สิหลายอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าคนก็หลายนำ ก็ถือว่าได้ว่ามันอยู่เต็มกระตาหนึ่งอยู่ถ่ายคลิปก็สิมาหมานเฮ็ดกอพี่น้อง ช่วงต้นคลิปบ่พากันตามเลยเฮ็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะ
ตามแต่เฮ็ดหน้าแหละเบิ่งยอดได้ยอดหมานก่อนเดินทางกลับ ตอนขึ้นรถก็ต้องแบ่งใส่ตานี่น้ำเด้อยายเกดมันสิเหีย
แบ่งใส่อยู่
ฮะก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หล่นกระตาหนึ่งอยู่
ตาบ่ตาหน่อยเด้อจ้า
อืม อาจจะเป็นคลิปบ่ยาวปานใดพี่น้องมื้อนี้ บางช็อตบางตอนมันเมิดกะพากันเก็บเลยย่างเก็บย่างเก็บบ่ค่อยได้ถ่ายทำนำ ช่วงเมิดๆก็ถือว่าหมานอยู่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่เชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมืออื่นพุ่นละพี่น้อง ลุ้นว่าสิได้สิมานบ่มืออื่นมีสิทธิ์ลุ้นเฮ็ดกอบ่จักมืออื่นน้อยยาเกต
จ้า
เอาพี่น้องการเดินทางแต่ละมื้อก็ขาดไม้ขาดเดายากเด้อพี่น้อง บางมื้อว่าสิบ่มานกับมาน
อื่นก็สิลดกระตาลงประจักเอาเอาลงมาลดหนีอีก <laughs> แม่นจ้ะ
มีหลายใส่เนาะ มันก็เกิดหลายอยู่พี่น้องเฮ็ดแต่ว่าคนเขาเจ้าก็หาหลายหลาย ช่วงใดคนส่องป่าใดอลังการนั่นช่วงนั้นล่ะเขาแตกมา
<laughs>
เอฟซีพี่น้องทั้งอื่นเพิ่นก็มาคือกันก็แบ่งแบ่งเฉลี่ยกันไปพี่น้องผู้ใดหน่อยผู้ใดหลาย หากะคอยรอลุ้นนำกันมื้อนพุ่นละพี่น้องว่าสิได้เฮ็ดหยังหมานเฮ็ดหยัง อยู่ดีมีแห้งกับพอกันใหม่อีกคือเก่าพี่น้องมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่ อยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ